โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน เอาละวันนี้เรามีวิทยากรร่วมนะ นิมนต์ดอกเตอร์พระมหาสันทัด มาร่วมเป็นวิทยากรให้ข้ออรรถข้อธรรมกับญาติโยมด้วย นิมนต์ครับ เมื่อกี้ตอนต้นของการถ่ายทอดสด พระอาจารย์ได้ ให้อุบายธรรม แก่โยคีผู้ปฏิบัติธรรมที่มาเข้าคอร์สภาวนาในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้นะอยู่มุมกล้องนู้นนะตรงปลายนู้นนะ
ครับอาจารย์
กำลังภาวนากันอยู่
ครับ
นะ เมื่อกี้ได้ให้อุบายธรรมไปแล้ว หนึ่งข้อ
ครับผม
เรื่องตุโฉโพธิละ
ครับ
จำได้ไหม
ครับอาจารย์
นะ พระพุทธองค์เนี่ยทักพระผู้เฒ่า ที่เอาแต่สอนแต่ไม่ได้ลิ้มชิมมรรคผลนิพพาน
ครับ
ว่าตุโฉโพธิละคือหลวงพ่อใบลานเปล่าจำได้ไหม
ครับอาจารย์
พระอาจารย์เล่าไปแล้วนะ ซึ่งถ้าโยมมาไม่ทันก็ไปดูตอนต้นเนาะ
ครับ
ทีนี้ วันนี้อยากให้ดอกเตอร์พระมหาสันทัดเนี่ยแบ่งปันอีกสักเรื่องหนึ่ง
ครับผม
อุบายธรรมที่มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเมื่อกี้เนี่ยผมเล่าเรื่อง พระใบลานเปล่าไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ขออีกสักเรื่องหนึ่งนะให้โยมที่ติดตามรายการของเรา ได้อุบายในการฝึกเจริญสติ
ครับ
นิมนต์ครับ
รูปแบบของการเจริญจิตตภาวนานะ ตอนนี้ ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมณศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์ได้ให้อุบาย ในการที่จะเจริญจิตตภาวนา วันนี้อาตมาก็จะฝาก ในรูปแบบของการเจริญจิตตภาวนา เขาเรียกเขาเรียกว่า ในการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันต้องมี เขาเรียกว่าคติประจำใจหรือว่า
อืม
คุณธรรมประจำใจที่มันเกิดขึ้น จากการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ทำอย่างไรให้ รู้สึกว่าการปฏิบัตินั้น มีความปราโมทย์พระอาจารย์
อืม
ปราโมทย์ก็คือความรื่นเริงบันเทิงใจ คือบางทีเนี่ยในไปปฏิบัติเนี่ย
อืมอืม
คือเคร่งเครียดกับการปฏิบัติมากเกินไป
อืม
จนไม่ได้สัมผัสผลของการปฏิบัติบางคนนั่งไปนั่งไปปวดหัวก็มีพระอาจารย์ คือคือไม่มีความ
คือคือ มาภาวนาเพราะอยากจะหายเครียด
ครับ
แต่ว่าทำไม่ถูกก็เลยเครียดมากกว่าเดิม
ครับ
เช่นนั้นแล้วเทคนิคคืออะไร
แต่นี้คือ อย่างรูปแบบที่พระอาจารย์ท่านแนะนำให้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็คือได้จัดการเรื่องของ ของเรื่องของร่างกายเขาเรียกว่า
อืม
physical body
อืม
ก็คือให้ทำไงให้ร่างกายผ่อนคลายเนี่ย
อืม
ซึ่งท่านพระอาจารย์เจ้าคุณท่านก็ให้รูปแบบว่านั่งให้สบายสบายนะ
อืมจริงๆจริงๆเคยให้ไว้เนี่ย
อันนี้คือ ครับผม
จำได้ไหมสามสบายอ่ะเล่าให้โยมฟัง
ครับสามสบายครับอันนี้คือหนึ่งนั่งให้สบายสบาย
อือหือ
สอง รู้ให้หายใจให้สบายสบาย
อือ
สาม รู้ให้สบายสบาย
อือ
ถ้าปฏิบัติได้สามสบายสบายนี้แสดงว่าเราได้ปรับ ร่างกายของเรานั้นสมบูรณ์แล้ว
เดี๋ยวทวนก่อน จะภาวนาให้ดีต้องมีสามสบาย
ครับ ครับ
นะหนึ่งนั่งสบายสบาย
ครับ
นี่ดูข้างหลังเนี่ยตอนนี้นั่งอยู่ใช่ไหม
ครับผมพระอาจารย์
จะมีบางคนไม่ได้นั่งพื้น
ครับ
เพราะว่าถ้านั่งพื้นแล้วไม่สบาย
ไม่สบายครับคือ
<laughs> เพราะว่าอะไรแข้งขา
มัน มันก็จะกระวนกระวาย
เออ แข้งขาไม่ดี
ครับก็จะรบกวนใจละ
ใช่ไหมนี่เราก็เลยให้นั่งเก้าอี้เห็นไหม
ครับ ครับพระอาจารย์ครับ
อ่าแข้งขาไม่ดีก็ไม่ต้องไปวอรี่
ครับผม
ไม่ต้องไปกังวล
ครับ
นั่งเก้าอี้ก็ได้
ครับ
อันนี้คือสบายที่หนึ่ง
ครับสบายที่หนึ่ง
เรียกว่า นั่งให้สบาย
ครับ
อ่าแล้วสบายที่สองอะไรนะเมื่อกี้
สบายที่สองก็คือ เขาเรียกว่าหายใจให้สบายสบาย
เออสบายที่สองอ่ะหายใจสบายสบาย
ครับ
อย่าไปแทรกแซงลมหายใจใช่ไหม
คือบางคนไปกำหนดลมหายใจท่านบอกว่าท่านบอกว่าหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะ
อือหืออือ อืออือ <laughs>
ปรากฏว่ามัน หายใจเข้าลึกแล้วมันไม่ลึกอ่ะหายใจออกไม่ไม่ยาวก็เลยไม่เหมือน
เหนื่อยเหนื่อย
มันไม่เป็นธรรมชาติครับ
สังเกต อ่ายิ่งยิ่งทำยิ่งเหนื่อย
ครับ
ใช่ไหมเหมือนผู้สูงอายุบางคนมาแล้วบอกเนี่ยพอหายใจแล้วมันไม่ถึงอ่ะ
ครับ ครับ
มันไม่สุด
ครับ
มันปล่อยไปแล้วมันไม่ลึกอย่างที่ต้องการใช่ไหม
ครับพระอาจารย์
ก็เลยมาชักกระเยาะกับลมหายใจ
ครับ
เออทำไปทำมาโกรธตัวเองก็มี
ใช่ครับ
ฉะนั้นเทคนิคคือ
คือ
หายใจ
ความพอดีของตัวเอง
เออเออเออ
ใครให้รู้จังหวะ
อืม
คือการที่จะรู้หรือไม่รู้ก็คือตัวเราครับ
อืม
เราจะรู้จังหวะเราหายใจยังไงให้สบาย
อืม อืมอ่างั้น
เราต้องสังเกตตัวเอง
งั้นสูตรที่สอง หายใจให้สบายก็คืออย่าไปแทรกแซงลมหายใจ
หายใจ ครับ
เพราะว่ามันหายใจอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่คุณปฏิสนธิคุณหายใจอยู่แล้ว
ใช่ครับพระอาจารย์
คุณอย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่ครับ
แต่ท่านให้ดูมันใช่หรือไม่
ครับ ให้สังเกตอาการของลมหายใจเข้าออก
อ่า เราไปดูในมหาสติปัฏฐานสูตร
ครับ
ท่านบอกว่าหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้
ครับ
หายใจออกยาวก็รู้คือเรื่องยาวเรื่องสั้นเนี่ยมันเป็นของมัน
ครับ ครับ
ไม่ใช่เราไปทำให้มันสั้นหรือไปทำให้มันยาวใช่ไหม
ครับ
มันเป็นของมันอยู่แล้ว
ครับผม
เรามีหน้าที่แค่ไปรู้ลม
ไปสังเกตอาการของมัน
เออไปไปเป็นเป็นผู้สังเกตลมหายใจแต่อย่าไปยุ่งกับลมหายใจชัดไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะข้อสาม
ครับข้อสามก็คือให้รู้สบายสบาย
อืมอืม
ก็คือการกำหนดรู้
กำหนดรู้สบายสบาย
ครับรู้สบายสบายไม่ต้องไปเพ่งมันว่าต้องให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
รู้ทุกลมหายใจเข้าออก
อืม คือบางทีบางท่านบางคนอาจจะไปเพ่งตรงนั้นไปเพ่งตรงนี้ไปแบ่งลมหายใจเป็นหลายระยะ
ครับ
ทำไปทำมาวุ่นวะวุ่นวาย
ครับ
เหมือนลิงแก้แหนะยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง
ใช่ครับอาจารย์
แท้ที่จริงก็คือให้ลมหายใจมันก็ไหลเข้าไหลออกของมันไป
ครับ
เราก็แค่สังเกตสบายสบาย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันจะสั้นจะยาวเราก็แค่สังเกต
ครับ
ไม่แทรกแซงไม่วุ่นวะวุ่นวายไม่ไปปั้นไปแต่งอะไรกับมัน
ครับผม
ก็คือเฝ้าดูเฉยๆ นะเหมือนกับว่าเราไปนั่งอยู่ตรงชายหาดใช่ไหม
ครับพระอาจารย์
แล้วก็ดูคลื่นมัน คลื่นมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ครับ
อย่าไปอยากให้คลื่นงามๆอยู่นานๆ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
อย่าไปผลักไสคลื่นคลั่งให้มันอย่ามาใกล้
ใช่ครับอาจารย์
อันนั้นคือแทรกแซงคลื่นทะเล
ครับไปแทรกแซงธรรมชาติครับ
ใช่ไหมเออ
ครับ
ก็ลมหายใจมันก็เหมือนคลื่นเนี่ยมันก็เข้าก็ออกก็เข้าก็ออกแล้วแค่เฝ้าดู
ครับ ครับ
อย่าผลักไสแล้วก็อย่าไปใฝ่หาเคยได้ยินไหม
ครับ ครับ
เออ
หมายความว่าไงพระอาจารย์
ก็คืออย่าไปผลักไสก็คือสมมุติว่าถ้ามันไม่ได้ดังใจก็แหมมันอะไรมันอึดอัดขัดข้องฉันไม่ชอบเลยอารมณ์อย่างนี้
เออ
หรือถ้ามันโปร่งโปร่งโล่งๆสบายสบายมันสงบก็อยากให้ภาวะนี้อยู่นานๆ
อ๋อ
อันนี้ไม่ดี
ครับ
อันนี้คือตัณหาหมดเลยคือความอยากมากเกินไป
ครับ ก็คือผลักไสก็คือไม่ดีก็ผลักไสให้ออกนะ
ใช่ ใช่และถ้ารู้สึกดีก็ไปใฝ่หาว่าพอนั่งปุ๊บมันต้องเป็นอย่างนี้สิทำไมมันไม่เป็นเนี่ยเมื่อวานทำไมมันนิ่งนิ่งมากวันนี้ทำไมมันไม่นิ่งคือไปใฝ่หามัน
ใฝ่หา ครับ
แท้ที่จริงนี่เรากำลังทำผิดเลย
อืม
ก็คืออย่าไปพยายามแทรกแซงธรรมชาติ
ครับ
ภาวนานี่ถ้าดีที่สุดนะเราทำตัวเป็นผู้เฝ้าดู
ครับ
เคยได้ยินคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหม เป็นผู้ดูอย่าเป็นผู้เป็นอ่ะ
อ๋อ
เคยได้ยินไหมอ่ะเล่าให้โยมฟังนิดหน่อย
ครับ ก็เป็นผู้ดูก็คือ
อืม
รู้อาการตามที่มันเป็น
อืม อืมอืม
นะ ก็คือไม่ว่า ในขณะที่นั่งเนี่ยรู้สึกว่ามี ความทรงจำในอดีต
อืม
จิตแวบไปถึงเรื่องราวในอดีตแล้วรู้สึก
อืม
จิตใจหดหู่
อืมอืม
รู้สึกว่าสิ่ง ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นก็คือรบกวนใจ
อืม
นะ ก็เรียกว่าอันนี้คือ
อืมอืม
เมื่อกี้พระอาจารย์ว่าไง
ไปแทรกแซงมัน
ไปแทรกแซงมันก็คือพยายามผลักไสมันออกไป
เออเราไปแทรกแซงเกินไปใช่ใช่ใช่
ไม่อยากไม่อยากให้มันอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
แต่ในขณะผู้ที่ปฏิบัติธรรมก็คือสังเกตว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกับคลื่นที่เรานั่งดูคลื่นที่มันกระทบฝั่ง
อืม ก็เป็นผู้ดู
ครับดูมัน
นั่งนั่งดูเฉยๆอ่ะ
ครับ
อย่าไปเป็นคำว่าเป็นก็คือ อย่าไปอยากให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ
ครับ
คุณอย่าไปยุ่งกับกายกับใจของคุณตอนที่คุณภาวนานะ
ครับ
แต่กายอยู่ยังไงก็ดูมัน
ครับ
ใจอยู่ยังไงก็ดูมัน
อืม
อันนี้ถ้าทำอย่างนี้ถูกนะมันจะสบายมันมีตัวตัดสินอันหนึ่งนะเวลาภาวนาเนี่ยว่าจะถูกไม่ถูก
อืม ครับ
ถ้าเราทำแล้วมันโปร่งมันโล่งมันสบายเนี่ย
นี่แสดงว่ามาถูกทาง
อันอันเนี้ยมาถูกทางแต่ถ้าทำแล้วมันอึดอัด
ครับ
มันแน่นมันจุกลมหายใจก็เดินไม่ปกติ นะหรือบางทีตื้อตันที่หัว อันนี้คืออัตตกิลมถานุโยคคือมันสุดโต่งไปข้างทำตัวเองให้ทรมานละ
ครับ ครับ มีผู้ปฏิบัติมา
อืม
มา ส่งสภาวะกับผมเนี่ย
อือ
บอกปวดหัวพระอาจารย์
เอออันนั้นน่ะแก้ง่ายมาก
ปวดหัว ครับ
หนึ่งคาดหวังเกินไป
ครับ
สองตั้งใจเกินไป
ครับ
และสามมาไปแทรกแซงธรรมชาติเกินไป
ครับ
คือบางทีมีตรรกะในใจว่าพอนั่งปุ๊บมันต้องสงบสิ
อืม
อันนี้คือมีมันมีเสียงกระซิบในหัวตลอดแล้วตัวเองก็ไม่รู้เท่าทันว่าว่าตัวเองทำไปนะทำไปด้วยกิเลสด้วยตัณหานะไม่ได้ทำไปด้วยความรู้ตัว
ครับ
เห็นไหมพอทำไปด้วยความไม่รู้ตัวยิ่งทำจะยิ่งเครียด
ครับ
แต่ถ้าทำถูกแล้วเนี่ยมันจะมันจะสบายทุกขั้นตอนเลยนะ
ครับ
ถ้าทำเป็นแล้วแค่นั่งเฉยๆทั้งวันเลยมีความสุข
อืม
มันมันรื่นเริงบันเทิงใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับอันนี้คือปราโมทย์
ใช่นี่คือปราโมทย์ที่ว่าใช่ไหมคือสภาวะปราโมทย์
ครับ ครับครับนี่คือเขาเรียกว่า
เออ
คุณสมบัติประจำใจเมื่อเกิดการเวลาปฏิบัติแล้วให้มันมีคุณสมบัติห้าประการนี้ครับอาจารย์
เออ joyfulness
ครับ
ปราโมทย์มาก่อนแล้วอะไรอีกอ่ะ
ครับปราโมทย์อันที่สองก็คือปีติครับ
อือหือ
ให้รู้ เกิดสภาวะความอิ่มอกอิ่มใจ
อืมอืมอืม
นะ คือถ้าปฏิบัติแล้วไม่มีสภาวะตัวนี้เกิดขึ้นแสดงว่าผิดทางแล้ว
อือหือ อือหือหนึ่งหนึ่งปราโมทย์
ไม่มี ครับ
รื่นเริงบันเทิงใจก่อน
ครับ
ก็คือรื่นเริงบันเทิงใจก็คือทำแล้วมัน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 ฟินเฟอร์
ครับรู้สึกครับ
ใช่ไหม นั่นแหละอ่ะปราโมทย์อ่ะสองก็ปีติ
ปีติครับ
อิ่ม
อิ่ม
อย่างที่เราบอกว่าอิ่มบุญ
ครับ
มันภูมิภูมิฟูฟู
ครับ
อิ่มไปหมดอ่ะสาม
ครับ สามก็เป็นปัสสัทธิก็คือมันต้องผ่อนคลายพระอาจารย์
อ่า relax
ครับมันต้องรีแลกซ์ครับ
relaxation มาแล้ว
ครับ
total relaxation ก็คือมันมันผ่อนคลายไปหมด
ครับ ครับ
กล้ามเนื้อทุกมัดเนี่ยมันผ่อนคลาย
มันทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลาย
ใช่ไหม
ทีนี้
เออ
พอร่างกายผ่อนคลายจิตใจก็ผ่อนคลายด้วยก็สงบ
แล้วตัวที่สี่ก็มาใช่ไหม
แต่ตัวที่สี่ก็มาก็จะเป็นเรื่องของความสุข
ความสุข
ครับความสุขก็คือ
อ่าฮะ
มันไม่ตรึงเกินไปแล้วก็มันผ่อนคลายกับการปฏิบัตินะ
อ่าฮะ มันโปร่งมันเบาไปหมด
มันโปร่งครับโล่งเบาสบาย
สุขเนี่ยแปลว่าสภาวะที่ทนได้ง่าย
ครับ
คือสภาวะนี้เกิดขึ้นคุณไม่ต้องทน
ครับ
คุณจะชอบมัน
ครับ
อันนี้คือสุข
ครับ
อ่าแล้วตัวสุดท้ายที่เราต้องการเลย
ตัวสุดท้ายนี่ก็คือตัวสมาธินั่นแหละ
อันนี้เลยถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าเราทำถูกต้องอ่ะ
นะครับ
มันจะสดชื่นรื่นเย็นก็คือปราโมทย์
ครับ
อิ่มอกอิ่มใจก็คือปีติ
ครับ
ผ่อนคลายหายเครียดก็คือปัสสัทธิ
ครับ
แล้วสุขก็คือปลอดโปร่งโล่งเบา
ครับ
ถ้าสี่ตัวนี้มาสุดท้ายสมาธิเกิด
ก็เกิดทันที
ความสงบ
ครับ
ความนิ่ง
ครับ
peacefulness
ครับ
ความมีใจตั้งมั่น
ครับ
อยู่เป็นอารมณ์เดียว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ เขาเรียกว่าเอโกทิธรรมะ
เอโกที่ธรรมะ
ธรรมอันเอกจะผุดขึ้น
อืม
เพราะคือพอสมาธิมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าฐานปฏิบัติการทางปัญญามันพร้อมแล้วไง
ครับ
เหมือนฐานเก้าอี้เราเนี่ยมันมั่นคงละ
อืม
พอฐานเก้าอี้มั่นคงก็ให้คนพร้อมมานั่ง
ครับ
พอสมาธิเกิดปุ๊บนะจิตสงบ ทีนี้อะไรปรากฏขึ้นมามันจะเห็นชัด
อืม
ธรรมใดๆเกิดขึ้นมาเนี่ยนะเราก็จะเห็นชัดเจนเลย
ครับ
แล้วทำดีๆสภาวะดีๆเกิดขึ้นในในสภาวะที่เรามีสมาธิที่มั่นคงเนี่ยเขาเรียกว่าเอโกทิธรรมะ
ครับ
มันเป็นลักษณะพิเศษของจิตที่
เอโกทิธรรมะ
เอโกทิธรรมะแปลว่าธรรมมันเอกจะผุดขึ้น
ครับ อืม
คือหลายอย่างต่างประการที่เราไม่เจอในตำรับตำรานะพอเรามานั่งแล้วจิตสงบ บางทีคำพูดดีๆมันขึ้นมา
อืม
บางทีปัญญาดีๆซึ่งไม่รู้ว่าส่งมาจากไหนมันขึ้นมา
ครับ
อย่างอย่างปีนี้ต้นปีเนี่ยที่เราไปยุโรปกันจำได้ไหม
ครับพระอาจารย์
อ่าผมผมภาวนา ภาวนาทุกวันอ่ะ วันหนึ่งที่อยู่ที่สโลวักนะ
อืม
จู่ๆมันก็มีธรรมอันเอกผุดขึ้นมาว่าเธอไม่ต้องพิสูจน์อะไร เธอแค่ใช้ชีวิต
อืม ครับ
เออมันมาจากไหนอ่ะ
อืม
นี่คือเอโกที่ธรรมะ
ครับ
จู่ๆมันก็สว่างโผล่ขึ้นมาแล้วประโยคนี้ก็มาเองเลย
อืม
พอมันมาเราก็ยิ้มมีความสุขมากโอ้โหจำได้ว่าพอออกจากสมาธิเรารีบเขียนบันทึกเลย
ครับ เซนเขาบอกว่าซาโตรินี่ใช่ไหมพระอาจารย์
เออ ก็ประมาณนั้นนะแต่มันต้องซาโตริหลายๆครั้ง
ครับ อืม
ดังนั้นในคัมภีร์พระธรรมบทจะมีอยู่อยู่คัมภีร์หนึ่งชื่อว่าอุทาน
อืม อืม
คัมภีร์อุทานเนี่ยเป็นกวีนิพนธ์ที่เกิดจากใจบริสุทธิ์หลังจากอริยบุคคลบรรลุธรรมขั้นขั้นพระอรหันต์
อืม ครับ
คือบรรลุมรรคผลนิพพานขั้นอรหัตตมรรคอรหัตตผล แล้วจิตมันก็บริสุทธิ์แล้วก็เปล่งอุทานออกมานี่ท่านเอาจัดไว้เป็นหนึ่งหมวดหมู่เลย
อืม ครับ ครับ
ไปอ่านดูเดี๋ยวไพเราะเพราะพริ้งมาก
อืม
อันนี้ก็คือเอโกที่ธรรมะธรรมอันเอกมันจะผุดขึ้นมันจะผุดขึ้นเป็นสภาวะหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ท่านก็เรียกว่าเป็นธรรมชนิดหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงเล่าบางรูปท่านก็เล่าว่าจู่ๆก็เหมือนมีระเบิดตู้มขึ้นมาก็มี
อ๋อครับ
บางรูปก็บอกมีแสงสว่างขึ้นมาก็มีอันนี้ก็เป็นเอโกที่ธรรมะทั้งหมด
อืม ครับ
ฉะนั้นเวลาเราภาวนาเนี่ยประสบการณ์ต่างๆนี่แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าถ้าเดินถูกทางแล้วก็คือมีสัญญาณของสมาธิห้าข้อใช่ไหม
ครับอาจารย์
เมื่อกี้อะไรนะข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งก็คือปราโมทย์
อ่าปราโมทย์มาก่อน
ครับ ข้อที่สองก็คือปีติ
สอง ปีติอ่าข้อสามปัสสัทธิข้อสี่
ครับ ข้อที่สามปัสสัทธิ ข้อที่สี่ก็สุข
สุข
ข้อที่ห้าก็คือสมาธิ
สมาธิอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งข้อที่หนึ่งปราโมทย์ก็คือทำแล้วเนี่ยสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจ
ครับ ครับ
มันฟินมันสบา
อืม
ยนี่ปราโมทย์
ครับ
สองปีติอิ่มอกอิ่มใจอิ่มยิ่งกว่ากินข้าวเพราะมันอิ่มทางกายทางใจ
ครับ อืม
แล้วก็สามปัสสัทธิก็ผ่อนคลายหายเครียด
ครับ
สี่สุขสุขเนี่ยในวงวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เขาบอกแล้วตรงที่เรารู้สึกสุขสารเอนโดรฟินมันหลั่ง
ครับ
สารเอนโดรฟินมันเป็นสารแห่งความสุขมันจะหลั่ง
อืม
หลั่งมาจนเกิดความสดชื่นรื่นรมไปทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งกายทั้งใจ และพอหนึ่งถึงสี่มาปุ๊บจิตจะเข้าเข้าที่เข้าทางก็กลายเป็นสมาธิ
ครับ
จิตจะอยู่กับอารมณ์อันหนึ่งอันเดียวที่เรียกว่าเอกัคคตารมณ์
ครับ
แปลว่าอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง
อืม
พอเป็นหนึ่งนานๆมันจะก็จะกลายเป็นองค์ฌาน
ครับ
เห็นไหมเดี๋ยววันหลังเราค่อยพูดถึงองค์ฌาน
ครับอาจารย์
วันนี้เอาภาพรวมของว่าเอาภาพรวมแค่ว่าถ้าเราภาวนาถูกต้องมันจะรู้สึกยังไงใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าภาวนาแล้วเครียดเนี่ยไม่ใช่
ครับมาเราผิดทางครับ
ผิดทางถ้าภาวนาแล้วสบายสบายแล้วก็มีสัญญาณห้าข้อนี้
ครับ
นี่คือถูกทาง
ครับเขาเรียกว่าคุณสมบัติประจำใจเกิดขึ้น
อือหือ
จากการปฏิบัติที่ถูกต้อง
อือหือ
ครับ
เอ้าก่อนปิดเบรกช่วงนี้ เล่านิทานธรรมะให้ญาติโยมที่ที่คิดถึงรายการของเราฟังสักเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับก็คือเมื่อกี้เดี๋ยวที่คือ
อืม
เล่ามาเนี่ยแต่ต้นว่าคือคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าสุขง่าย
อืม
แล้วก็ทุกข์ยาก
อืม
นะแต่คนที่ไม่ค่อยปฏิบัติก็คือเขาเรียกว่าทุกข์ง่ายแล้วก็สุขยาก
สุขยาก
ครับ
อ่ะ
ไม่ไม่สับสนนะอาจารย์
ไม่สับสนก็คือถ้าภาวนาเป็นเนี่ยสุขง่ายทุกข์ยาก
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่ภาวนาหรือทิ้งภาวนาเนี่ยทุกข์ง่ายสุขยาก
ครับ
เห็นไหม
ครับก็อย่างคุณยายท่านหนึ่งเนี่ย
อือ
แกก็ขึ้นรถเมล์พระอาจารย์ แล้วก็แกก็นั่งรถเมล์ในขณะที่ก็นั่งเพลินอยู่นั่นน่ะทันใดนั้นก็มี ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมาจากไหนไม่รู้ ก็หิ้วของพลุงพลังมานะโยมนะ พอหิ้วของพลุงพลังมาแล้วก็มาวางตั้งอยู่ใกล้ๆกับคุณยายนะ แล้ว ในขณะที่มานั่งอยู่ใกล้ๆกับคุณยายนั้นคือของที่วางอยู่นั้นก็โดนคุณยายนะ ปรากฏว่าคุณยาย ไม่ได้สนใจอะไรเลย ผู้หญิงคนนั้นพอนั่งเสร็จแล้วเนี่ย ก็สติกลับมารู้สึกตัวว่าโอ้ตัวเองนี่กำลัง รบกวนคุณยาย ซึ่งนั่งอยู่ ที่เบาะข้างๆของตัวเอง ก็เลยหันไปมองคุณยายแล้วก็ถามนะว่าคุณยาย เมื่อกี้เนี่ย หนูนะ หิ้วของพลุงพลังขึ้นมานะแล้วมาวางข้างๆเดี๋ยวโดนคุณยายนะ คุณยายก็นั่งเฉยเลย ทำไมคุณยายไม่รู้สึกเอะอะโวยวายอะไรเลยนะ คุณยายก็หันมอง หญิงวัยกลางคนคนนั้นแล้วก็บอกว่าหนู ในช่วงเวลาที่เรา จะอยู่ด้วยกันตรงเบาะรถเมล์ มันเพียงแค่ป้ายข้างหน้านะ ช่วงช่วงเวลาที่เรานั่งอยู่ด้วยกันนี่นะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นมากๆเพราะป้ายหน้าเนี่ย คุณยายก็จะลงแล้วนะ แล้วจะ เป็นเรื่องอะไรล่ะที่ฉันต้องจะเอะอะโวยวายเพราะว่าเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันนั้นมันสั้นเหลือเกิน ฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องจะต้องเอะอะโวยวาย เพราะว่าเวลา ที่ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันสั้นเหลือเกิน เรามีเวลาจำกัดมากๆนะ คุณยายก็พูดดังนี้ปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกว่า เอ๊ะ คุณยาย เป็นคนสงบนิ่ง เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงว่าอ๋อจริงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคนเรานั้น เรามีเวลาอยู่ด้วยกันจำกัด ฉะนั้น เวลามีอะไรเกิดขึ้นนะ เราก็อย่าเสียเวลาที่จะทะเลาะกันเพราะว่าเวลาที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้มันสั้นเหลือเกินนะมันเหมือนกับ เราอยู่ด้วยกันเหมือนกับป้ายรถเมล์ข้างหน้า ฉะนั้น ในช่วงที่ เข้าพรรษาเข้าหาพระธรรม ในปีนี้ในช่วงสามเดือนก็ให้ฝากข้อคิดคติธรรมของคุณโยมให้กับโยมทุกท่านว่า ขอให้นำหลักธรรมขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในการที่เราจะให้เวลากลับมาเจริญจิตตภาวนาเพื่อให้มีคุณสมบัติประจำใจเกิดขึ้นนะที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นั้นเมื่อมีคุณสมบัติประจำใจห้าข้อ ที่เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของเราเราก็จะเป็นคนสุขง่ายและก็ทุกข์ยาก แต่ถ้าเราไม่มีการปฏิบัติธรรมคุณสมบัติประจำใจห้าข้อไม่เกิดขึ้น ที่เป็นปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิสุขและสมาธิเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจเราก็จะเป็นคน สุขยากแล้วก็ทุกข์ง่าย ให้คุณโยมเลือกเอาระหว่างสุขง่ายแล้วก็ทุกข์ยากระหว่างทุกข์ง่ายแล้วก็สุขยากเราจะเลือกเอาอันไหน